สวัสดีครับ ผม แจ็คแป๊บเดียวครับ จาก Ford โปรดี by แจ็คครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ เก่าที่เดิมนะครับผม Ford พระประแดงนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Wildtrak Next Gen นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม ตัวนี้แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ มาดูกันครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกของโชว์รูมนะครับ ที่ใส่ชุดแต่ง Wild ครับผม นี่คุณลูกค้าอาจจะไม่คุ้นหูกันนะครับผม ชุดแต่งใหญ่ ๆ เบิ่มๆแบบนี้นะครับทำให้รถดูดุขึ้นไปอีกนะครับ จากสีดำอยู่แล้วนะครับผม ด้วยกระจังหน้า FORD ขนาดใหญ่นะครับผม นี่ FORD ขนาดใหญ่นะครับ พร้อมกับตะแกรงรังผึ้งนะครับ สีดำด้านพร้อมไฟ LED แบบสีส้มแบบนี้นะครับผม ใหญ่มากๆเลย นี่ครับ ด้วยชุดแต่งวายนี้นะครับ จะตัดมาด้วย ชุดแต่งชิ้นล่างนะครับ ที่เป็นสีเทานะครับ เทาแบบสว่างๆนะครับ เป็นออกบอลๆหน่อยนะครับผม นี่ ไฟตัดหมอกก็ยังอยู่ครบนะครับผม นี่เป็นการ ชิ้นขนาดนี้เลยครับ นี่ มีเป็นตัวนี้ด้วยครับ แข็งของยี่ห้อ Y ฮะ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Matrix LED นะครับ นี่เป็น C-Cam นะครับ Matrix LED นะครับผม ไฟตรงนี้สามารถเลื่อนสูงต่ำได้นะครับ นี่มี Daytime Running Light พร้อมครับ อันนี้เดิมๆมากับตัวรถเจ้าขับ 4 นะครับผม นี่ครับ คิ้วข้าง 6 นิ้ว Y ครับ แบบนี้ครับ และที่สำคัญครับ คุณลูกค้าผมอยากให้ตามมาดูนี่ครับ เป็นล้อ Fuel ครับ ลายดำตัดเงินนะครับ แล้วรัดมาด้วยยาง BF Goodrich นะครับ KO2 นี่ สวยๆ เต็มๆ แบบนี้ขอบ 20 นี่คุณลูกค้านี่แทบไม่ต้องโหลดลงเลยนะครับ กับบอดี้ที่อย่างนี้ดู สมส่วนกันมากๆนะฮะ มาดูนะครับในกระจกด้านข้างอันนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับผมพร้อมกล้อง 360 องศาครับ นี่ และเรื่องความปลอดภัยนะครับ เมื่อมีรถมาด้านข้างคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ มีรุ่นนี้มีระบบช่วยเตือนมารถมาด้านข้างครับ จะเตือนอยู่ที่กระจกด้านนี้นะครับ ดูกระจกบานใหญ่สามารถมองเห็นรถได้ครับนะครับ ข้างบนนะครับราวหลังคาครับ มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ นี่ สีบรอนซ์ครับ สวยมาก อันนี้ครับเป็นคิ้วกันศาสตร์แบบเข้ารูปครับ นี่ตัวนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นติ๊กเกอร์ Ranger นะครับ สีเทานะครับผม นี่ ในขณะที่สมส่วนพอดีกับตัวรถนะครับ ไม่ได้ทำให้รกตานะครับ มีความสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่เป็น sport bar นะครับ ของ Wildtrak ตัวนี้มากับตัวรถเลยครับผม นี่เข้ารูป และที่สำคัญครับ ตัวนี้ลูกค้า request เป็น roller shutter นะครับ นี่ครับ roller shutter เราไม่ได้กันน้ำเข้าอย่างเดียวนะครับ บางส่วนก็จะอันนี้ด้วยครับเผื่อเวลานี้มีกันน้ำออกด้วยนะ อันนี้เป็นมุกตลกนะครับขำๆจริงๆ มันไม่ได้กันน้ำ100%นะครับ อาจจะมี 20%ที่น้ำอาจจะเข้าบ้างนะครับ คุณลูกค้า นี่สัญลักษณ์ Wildtrak ขับ 4 ครับผม พร้อมกล้องมองหลังครับ จะขึ้นที่หน้าจอ 12 นิ้ว อันนี้เป็น 12 นิ้วนะครับ พร้อมกับระบบ Sync 4A นะครับ ด้านหลังครับตรงนี้จะมี Blind Spot Radar ครับ อยู่ด้านนี้ เวลาจะถอยหรือเตือนขนาดเวลาที่ถอยมีรถตัดผ่านหรืออะไรนี้นะครับ ไฟสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ เป็นยังไงกันบ้างครับ จากเจ้า Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับผม สวยๆ ดูๆแบบนี้ อยากได้แบบนี้โทรติดต่อหาแจ็คได้หรืออยากได้อะไรยังไงคุยกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Ford โปรดี by แจ็คด้วยนะครับ วันนี้แจ็คขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม